สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายป่านอีซูซุเมโทรนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ป่านจะพามาชมรถ ISUZU MU-X สองพันยี่สิบสี่ นะคะ รุ่น อาร์ เอส ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานเนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อันดับแรกนะคะ ไฟหน้ามีการดีไซน์มาใหม่นะคะ เป็นแบบ Dynamic Blend นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็ด้านล่างเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ถัดมานะคะด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะคะ ครอบไฟตัดหมอกจะเป็นสี Gloss Black พร้อมกับตัวช่อง Air Curtain นะคะ ช่วยในเรื่องของ Aerodynamic เนาะสำหรับครอบไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้จะมีเฉพาะในรุ่น อาร์ เอส เท่านั้นนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ มีการดีไซน์มาใหม่นะคะ เป็นแบบ Black Diamond Grille นะคะสำหรับดีไซน์ของกระจังหน้านะคะ จะเป็นสีดำเงา ลักษณะคล้ายๆรังผึ้งเนาะแล้วก็มีสัญลักษณ์ อาร์ เอส ที่เป็นสี Black Chrome บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้ได้อย่างโดดเด่นแล้วก็ลงตัวเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเงินทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ มาที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะ มีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ เป็นสี Gloss Black ลวดลายใหม่เนาะ แล้วก็ตัวดุมล้อนะคะ เป็นโลโก้ Isuzu ตรงขอบเป็นสีเขียวค่ะ ในรุ่นของ อาร์ เอส เรานะคะ มีคิ้วล้อมาให้ด้วยเนาะ คิ้วล้อเป็นสีดำเงา มีเฉพาะในรุ่น อาร์ เอส เท่านั้นนะคะ ทำให้ตัดกับสีตัวรถ แล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับตรงแก้มนะคะ ทั้งสองข้างมีโลโก้ อาร์ เอส นะคะ เป็นสี Black Chrome เนาะ ตัดกับขอบที่เป็นสี Gloss Black เพื่อย้ำให้เห็นว่าเป็นตัว อาร์ เอส นะ ส่วนกระจกมองข้างค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ มีสอง texture ด้วยกัน ด้านบนเป็นสี Gloss Black นะคะ ส่วนด้านล่างเป็น Matte Black เนาะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่หูกระจกเลยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยที่พี่ๆเรียกร้องกันมานะคะ รุ่นนี้ค่ะ เรามีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไล่มาตรงคิ้วขอบกระจกกันบ้างนะคะ ตรงนี้เป็นสี Gloss Black ค่ะ สำหรับในส่วนของด้านบนนะคะ สีหลังคาแล้วก็ตัวราวหลังคาจะเป็นสี Gloss Black พร้อมกับสปอยเลอร์เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดกับสีดำเงาค่ะ ไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ มีการดีไซน์มาใหม่นะแบบ M Baseline นะคะ มีลักษณะเหมือนติดคาดเอวนะคะ เป็นเส้นสีดำเชื่อมระหว่างไฟข้างขวาแล้วก็ไฟข้างซ้ายนะคะ ให้ดูมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับตัวบอดี้ของฝาท้ายนะคะ มีการดีไซน์มาใหม่เพิ่มความ curve ให้มีมิติมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในส่วนของโลโก้ Isuzu นะคะ มีการปรับให้มีขนาดที่เล็กลงแล้วนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่บ่นว่าโลโก้ Isuzu ของเราใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็ปรับเล็กลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาที่ด้านขวาล่างของฝาท้ายนะคะ ของเรามีโลโก้ อาร์ เอส นะคะ เป็นสี black chrome แล้วก็ตัดกับสีเขียว ที่โดดเด่นมองเห็นมาแต่ไกลนะคะทำให้รู้เลยว่าคันนี้เป็นรุ่น อาร์ เอส นะคะ ด้านล่างค่ะมี diffuser มาให้จากโรงงานเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเงินทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ ภายในเป็นสีดำทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลด้านหน้า แผงประตู เพดานด้านบนนะคะ เบาะหนังจะเป็นสีดำ เดินด้ายสี lime green นะคะ และจะมีไฟ ambient light นะคะ ตรงขอบประตู และคอนโซลด้านหน้าเป็นสีแดงทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนพวงมาลัยตัวนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับระบบ เอ ดี เอ เอส Gen ใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิมเนาะ เพราะว่ามีการปรับระบบความปลอดภัยเข้ามาให้อีก ห้า ระบบนะคะ เดี๋ยวป่านมาอธิบายให้ฟังตอนท้ายคลิปค่ะ มาดูกันที่หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะคะ หรือว่าหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบใหม่ อันนี้จะเป็นแบบดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ สวยงามมากๆเลยตรงนี้ สำหรับตัวหน้าจอ display นะคะ ตัวนี้เป็นแบบใหม่เนาะ รองรับระบบ Wireless Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ แล้วก็สามารถแสดงภาพจากกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ให้ดูกันแบบชัดๆนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของภาพสามมิติใต้ท้องรถให้ด้วยนะ อันนี้ถือว่าทำถึงจริงๆ มาทีก็มาเหนือเลยเนาะ มาในส่วนของระบบ เอ ดี เอ เอส New Gen กันบ้างนะคะ ป่านขอสรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะ ระบบ เอ ดี เอ เอส New Gen ของเราเพิ่มมาให้ ห้า ระบบ เท่ากับตอนนี้นะคะ ระบบ เอ ดี เอ เอส ของเราจะมีด้วยกันทั้งหมด สิบเจ็ด ระบบด้วยกันเนาะ ระบบที่เพิ่มมานะคะ ก็จะมีระบบช่วยควบคุมรถไม่ให้ออกนอกเลนนะคะ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนในสถานการณ์ฉุกเฉิน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยควบคุมทิศทางของรถตามคันข้างหน้า และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติขณะถอย สำหรับรุ่น อาร์ เอส นะคะ จะมีแค่เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เท่านั้นนะคะ แต่ว่าจะมีให้เลือกระหว่างขับ สอง กับขับ สี่ เนาะ ส่วนราคาค่ะ ราคาค่าตัวน้องนะคะ ในรุ่นขับ สอง นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และในรุ่นขับ สี่ นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และสีขาวมุกนะคะ บวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ สำหรับในส่วนของสีในรุ่น อาร์ เอส นะคะ จะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม สีค่ะ ก็จะมีสีขาวมุก สีดำ แล้วก็สีเทาใหม่นะคะ หรือเรียกว่าสีเทาไอเกอร์เกค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่รอชมรถคันจริงเนาะก็เดี๋ยวรถมาลงแล้วเดี๋ยวป่านจะรีบทำคลิปอัปเดตให้อีกทีนะคะ กันแบบจัดเต็มจุกๆกันเลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากสอบถามข้อมูลรถ อยากจองรถหรือว่าอยากลองทดลองขับนะคะ สามารถติดต่อสอบถามป่านได้ตาม contact ด้านบนเลยนะคะ แล้วก็ฝากนิดนึงนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนจองก่อนได้รถก่อนนะคะ ไปรอก่อนเนาะแล้วก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
MU-X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า